สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันที่ 23 มีนาคมนี้ เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ขอเชิญทุกท่านมาร่วมฉลองปั๊มเปิดใหม่ พร้อมศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบบครบวงจรเดโลเอ็กเพรสลูปแห่งแรกในประเทศไทย ที่คาลเท็กซ์แสงชัยออยตำบลทับกวางแห่งนี้ครับ มีโปรโมชั่นดีๆ รออยู่เพียบ แบบนี้รีบมาใช้บริการกันเลยนะครับ แค่เติมน้ำมันครบ 800 บาท ก็มีสิทธิ์ลุ้นบัตรเติมน้ำมันฟรี มูลค่า 500 บาททันที พร้อมรับของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายสำหรับคนรักรถ น้ำมันเครื่องเรามีโปรโมชั่นทั้งลดแลกแจกแถมเต็มกำลัง เรียกได้ว่าคุ้มจริงๆครับ ยังไม่หมดครับ เรายังมีโปรโมชั่นบัตรเงินสด หรือบัตร Star Cash ซื้อบัตร Star Cash ของคาวเทคครบ 10,000 บาท รับทันที รถจำลองสุดเท่มูลค่า 2,500 บาทไปเลยครับ เอาบอกต่อๆ ให้มาร่วมกิจกรรมลดแลกแจกแถมกันในวันที่ 23 มีนาคมนี้เยอะๆนะครับคราวเทคเราจัดเต็มขนรางวัลมาให้คุณลูกค้าได้ลุ้นได้รับกันทั้งวัน พิเศษ วันที่ 23 วันเดียวเท่านั้น ที่คาวเทคแสงชัยออยทับกวางแห่งนี้ครับ ว้าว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 คาวเทคเทครันคาวเทคเทครันแวววับทั้งเครื่อง เร่งไปด้วยทำความสะอาดไปด้วยคาวเทคเทครันน้ำมันสูตรพิเศษที่ให้พลังสะอาดเหนือชั้น ให้คุณมั่นใจได้ในสมรรถนะที่เต็มกำลัง และนี่คือคุณประโยชน์1ใน 5 ที่คุณจะได้รับจากน้ำมันคาวเทคเทครัน ที่ปั๊มคาวเทคแสงชัยอ่อย ณ ตำบลทับกวาง และบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ อัจจารบี ด้วยผลิตภัณฑ์หล่อลื่นที่มีคุณภาพจากคาวเทค พร้อมฟรี ค่าแรงและบริการตรวจเช็ค 22 จุดโดยช่างมืออาชีพ ที่ศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแบบครบวงจรเดโรเอ็กเพรสลูปแห่งแรกในประเทศไทย เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น นอกจากนี้เรายังมีร้านกาแฟเดโอโรที่จำหน่ายทั้งขนมเบเกอรี่สดใหม่ทุกวัน และเครื่องดื่มหอมอร่อย ด้วยเมล็ดกาแฟคุณภาพชั้นดีที่คัดสรรมาเพื่อเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในปั๊มคาวเทคทับกวางแห่งนี้ครับ นอกจากคุณลูกค้าจะได้เติมพลังสะอาดให้กับรถของท่านด้วยน้ำมันคาวเทคเทครันแล้ว ท่านยังได้เติมพลังแห่งความสดชื่นจากเดโอโรให้กับตัวท่านเองอีกด้วยนะครับ